นี่นะทุกคนแม่ใช้แชมพูอันนี้นะคะ อาบน้ำให้ลูกนะคะ อาบน้ำแล้วใครอาบน้ำแล้ว <laughs> หรือ สบายเย็นสบายอาบประมาณ 2 นาทีได้ <laughs> เช็ดตัว โอ้ย นั่งลงดีๆ นั่งลง ทำความสะอาดไปทำไปทำไป เดี๋ยวไม่สบายเร็วๆอย่ามัวแต่เล่น ทำความสะอาดไปทำความสะอาดไป เช็ดหัว อู้ยสบายไหม สบายอุ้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 ยหนีแม่มานี่ทำไม เอ๊ะ ยังเช็ดตัวไม่เสร็จแล้ววิ่งหนีแม่แหละ อะ วิ่งหนีแม่มาทำไมไอ้กินกล้วยไหมดิ เอาไปกินกล้วยไป ไม่ต้องทำหน้างงเลย เอา ตัวเองยังเช็ดตัวไม่เสร็จเลยวิ่งหนีมาตรงนี้อ่ะ